มีคาแรคเตอร์แต่ไม่ใช่นักแสดงส่วนเธอน่ารักเวอร์จนไม่อาจนำคะแนนวันนี้อยากเจอแต่ใจก็ชักระแวงกลัวไปไม่เจอเธอแล้วได้น้ำตากลับมาแทนอยากให้ทำเหมือนแฟนของฉันซักวันให้เธอได้กวงแขนแล้วก็บอกรักกันเรื่องวุนว่นวายที่แทรกแซงฉันจะคอยซักมันไม่มีใครเข้ามาแทนมีแต่เราเท่านั้น ถ้าเธอหนาวสั่นฉันจะกอดเธอไว้ให้เธอได้สุขสันต์อบอุ่นและเพลินใจอยากเจอทุกวันแน่นอนไม่เกินไปเพราะเราเกิดมาคู่กันอยากให้เธอได้รู้ไว้ถ้าเธอหนาวสั่นฉันจะกอดเธอไว้ให้เธอได้สุขสันต์อบอุ่นและเพลินใจอยากเจอทุกวันแน่นอนไม่เกินไปเพราะเราเกิดมาคู่กันอยากให้เธอได้รู้ไว้